ทุนวิจัยนะคะที่ทางบพท.หรือภายใต้โครงการทัชภูมินะคะที่ได้ให้กับพวกเรานะคะวัตถุประสงค์ของทุนวิจัยนี้คือว่าให้นักวิจัยนะคะไปพัฒนาพื้นที่ในเรื่องของการค้นหาทุนวัฒนธรรมที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนนะคะที่หายไปแล้วหรือกำลังจะหายไปนะคะได้ฟื้นขึ้นมานะคะพวกเรานะคะได้เลือกที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะคะในการที่จะมาพัฒนาเรื่องของงานวิจัยนี้นะคะค่ะหลังจากที่เราลงที่พื้นที่มาแล้วนะคะเราก็ค้นพบว่าอำเภอมโนรมนี้มีอัตลักษณ์หลายอย่างนะคะอันนึงนะคะที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์อันนึงนะคะที่น่าสนใจก็คือว่าการแสดงของเพลงทรงเครื่องนะคะซึ่งเพลงทรงเครื่องนี้เกิดขึ้นที่นี่นะคะเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนะคะโดยคุณยายถนอมนะคะเป็นผู้ตั้งวงขึ้นชื่อว่านารีเฉลิมเนตรนะคะซึ่งเป็นวงที่แบบเล่นมาได้รับความนิยมมากในยุคในอดีตนะคะแล้วก็มีการสืบทอดกันมานี่เป็นรุ่นที่3แล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้แสดงมาเป็นเวลามากกว่า30 ปีนะคะเราก็เลยมาขับเคลื่อนนะคะ ฟื้นนะคะการแสดงนี้ออกมานะคะปัจจุบันนี้ยังมีนักแสดงเหลืออยู่นะคะแต่อาจจะอายุมากแล้วนะคะแต่ว่าเราก็เลยให้ ทางป้าๆนะคะมาแสดงให้เราชมในวันนี้และในขณะเดียวกันนะคะทางผู้วิจัยเองก็คำนึงถึงเรื่องการสืบสานด้วยค่ะประเพณีที่ดีงามอันนี้จำเป็นต้องสืบสานให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะคะค่ะหลังจากที่เราได้ฟื้นเรื่องการแสดงแล้วนะคะเรายังมีฟื้นอื่นๆอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารต่างๆที่หายไปนะคะสุดท้ายแล้วนะคะงานวิจัยของเราเราจะมีเทศกาลนะคะที่เกิดขึ้นที่มโนรมนะคะซึ่งเทศกาลนี้นะคะก็จะนำเอาซอฟต์พาวเวอร์ต่างๆของดีของมโนรมนะคะของคุ้งสำเภาของตำบลต่างๆนะคะเราจะนำเอามาโชว์นะคะให้กับ ทุกท่านได้ชมกันแล้วก็ดึงดูดคนมาเที่ยวมโนรมนะคะซึ่งเทศกาลของเราเนี่ยเราวางแผนว่าจะจัดขึ้นในประมาณเดือนปลายสัปดาห์ที่3นะคะหรือสัปดาห์ที่4ของเดือนมกราคมนี้นะคะก็จะมีการมาดูซอฟต์พาวเวอร์หรือว่ามาดูของดีของที่นี่ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการแสดงนะคะเพลงทรงเครื่องโขนสดลำมนานะคะนอกจากนี้ยังมีอาหารเมนูที่หายไปอื่นอีกมากมายนะคะ
แม่นางสนานพุ่มน้อยเนี่ย ได้สั่งสอนแล้วก็ได้ซ้อมเพลงที่บ้านนะคะ ทีนี้ในการฝึกซ้อมน่ะเราเป็น ลูกก็แอบดูว่าแม่เขาสอนยังไง มีอยู่ช่วงหนึ่งขาดตัวแสดง แม่เขาบอกว่าแสดงได้ไหมก็ไปแสดงให้แม่ แม่ก็เลยเห็นแววว่าแสดงได้ ก็เลยรับช่วงแล้วก็ มอบตัวแสดงให้ค่ะการแสดงก็เหมือนลิเกแต่เรามีเพลงเอชา นะคะเพราะตอนออกฉากมาก็จะร้องเหมือนลิเกคือร้องเพลงราชนิเกิงมันก็ดีใจแต่อีกใจก็กลัวเขาจะไม่ชอบ <laughs> เพราะว่าการแสดงนี้มันสูญหายไป40ปีแล้วนะคะ40ปีเลย เรากลัวเขาจะ เห็นการแสดงแล้วไม่เข้าตา ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะเชิญชวนนะคะและอยากจะให้มีคนอนุรักษ์นะคะเพลงประยุกต์ไทยทรงเครื่องนี้ไว้เพราะว่าลูกหลานจะไม่เห็นแล้วนะคะ
สำหรับผลของการฟื้นฟูในครั้งนี้นะครับสิ่งแรกเลยที่ผมแน่ใจว่าชาวคุ้งสำเภาอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทจะได้แน่นอนก็คือ ได้เยาวชนรุ่นใหม่ๆจะได้พบเห็นว่าบรรพบุรุษเขานั้นมีการละเล่นหรือมีศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านอะไรที่ปัจจุบันจะสูญหายแล้วนะครับและควรที่จะอนุรักษ์เอาไว้เพื่อเป็นมรดกในรุ่นเขาต่อไป นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนใน รุ่นก่อนหน้านี้นะครับเพราะนั้นวิถีชีวิตเหล่านี้เป็นสิ่งที่งดงามนะครับถึงแม้ว่าความเจริญทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจะมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยแต่วิถีชีวิตความเป็นอยู่อันเรียบง่ายแล้วก็การละเล่นนะของไทยๆเราแบบนี้ยังเป็นสิ่งที่ สังคมควรที่จะอนุรักษ์ไว้ให้เป็นมรดกของลูกหลานสืบไปครับ
ของเทศบาลคุ้งสำเภาเคยไปแสดงตอนสมัยเปิดงานสวนนกใหม่ๆ ครั้งแรกการเราก็ได้รับคำชมเชยมาเป็นการแสดงผมก็มีส่วนที่ไป เต้นรำกับเขาด้วยแต่ว่าปัจจุบันก็อายุมากแล้วก็ยังไป ขอให้ทางราชภัฏจันทร์เกษมจัดฟื้นฟูให้ทีก็ฝากอันนี้ไปด้วย ฝากผลงานอันนี้ไว้
ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะไม่เคยเจอมาก่อน เพราะว่าเป็นการแสดงสมัยรุ่นแม่ นั่งดูแล้วจะนำการแสดงของแม่ รุ่นแม่ อันนี้นะจะไปอนุรักษ์เอาไว้ จะไปต่อยอดให้กับนักเรียนเพื่อที่จะให้คงเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นลีลาการแสดงบทบาท การตีบท มีความรู้สึกว่าชื่นชอบเป็นอย่างมาก คิดว่าคุณครูสวรัตน์เนี่ยจะ สามารถนำไป ต่อยอดให้กับลูกศิษย์ได้ เพราะมันไม่เป็นเรื่องยากเลย สมัยรุ่นแม่ยังทำได้ แล้วสมัยนี้ ต้องทำได้
ตั้งแต่ราชภัฏจันทร์เกษมที่เข้ามาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฟื้นฟู วัฒนธรรมพหุวัฒนธรรมต่างๆ แล้วก็เรื่องของ พอดีผมได้มีส่วนร่วมตั้งแต่แรกเริ่มเลย เรื่องการที่ จะมาฟื้นฟูให้มโนรมนะเหมือนมีชีวิตอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆที่มันเกือบจะสูญหายไป ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับเพราะว่าอย่างน้อยสุดเนี่ย ลูกหลานของชาวมโนรมแล้วก็ของคนอื่นๆที่จะสนใจเกี่ยวกับเรื่องประเภทนี้ ผม น่าจะได้มี เหมือนมีแรงจูงใจหรือสร้างแรงจูงใจครั้งหนึ่งว่าเคยมีและน่าจะมีการสืบต่อไปอย่างน้อยสุดเนี่ยผมว่า ถ้าโรงเรียนอาจจะเป็นโรงเรียนในมโนรมหรือโรงเรียนสุริยแห่งเนี้ย ถ้าเอาเข้ามาเป็นวิชาพิเศษหรือวิชาอะไรวิชาเลือกผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่นักเรียนนะ ยิ่งวันนี้มันเป็นการแสดงแล้วมาดูถ้าเกิดบางคนสนใจ อาจจะเป็นวิชาเลือกอีกอย่างหนึ่งที่เขาจะสืบต่อไปในอนาคตข้างหน้าครับ
เพลงทรงเครื่องที่ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมได้เสาะหาสืบหาจน ได้พบว่ามีรากเหง้าอยู่ที่อำเภอมโนรมเนี่ยในส่วนของโรงเรียนอุทิศไพบูลย์ชนูปถัมภ์เองโดยการนำของผมเนี่ยก็รู้สึกปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ อย่างน้อยเราก็ค้นพบว่าในพื้นที่ของเราเองเนี่ย มีศิลปะวัฒนธรรมดั้งเดิมที่เล่นต่อสืบเนื่องกันมาในส่วนของโรงเรียนอุทิศไพบูลย์ชนูปถัมภ์เนี่ยมีนโยบายเกี่ยวกับการส่งเสริมด้านศิลปะวัฒนธรรมทุกแขนงอยู่แล้วรวมถึงศิลปะวัฒนธรรมสมัยใหม่ด้วยเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบันเพราะฉะนั้นการที่เราค้นพบ เพลงทรงเครื่องเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยให้ นักเรียนของเราเนี่ยได้รู้ว่า ประวัติความเป็นมาหรือรากเหง้าของเพลงทรงเครื่องที่มีต่อเนื่องมายาวนานอย่างไรแล้วก็ในส่วนของโรงเรียนเองเนี่ยก็จะนำ การนำเข้าสู่บทเรียนนำเข้าสู่หลักสูตรเป็นหลักสูตรท้องถิ่นในอนาคตเนี่ยเพื่อให้นักเรียนได้สืบเสาะแสวงหาและก็ร่วมอนุรักษ์เพลงทรงเครื่องของชาวมโนรมสืบต่อไปให้ยั่งยืนมากที่สุดครับผม
ก็จริงๆแล้วเนี่ยนะครับโครงการวิจัยเราเนี่ยได้ทุนสนับสนุนนะครับจากหน่วยบริหารจัดการทุนนะครับและพัฒนาในระดับพื้นที่นะครับหรือบปท.นะครับจริงๆเราก็มีโอกาสเข้ามาหนุนเสริมนะครับหรือ ส่งเสริมเรื่องของการฟื้นทุนวัฒนธรรมตำบล คุ้งสำเภาเนี่ยนะครับก็มีทุนวัฒนธรรมที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่เป็นพหุวัฒนธรรม
โครงการวิจัยของเราเนี่ยก็ได้เดินทางมาร่วม7 เดือนแล้วนะคะ เรานะคะได้มองเป็นภาพรวมนะคะ ลงพื้นที่พัฒนานะคะ ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดนะคะในทั่วทุกตำบลเลยนะคะในอำเภอมโนรมนะคะ อย่างวันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งนะคะที่เรามาฟื้นใจเมืองมโนรมของเรานะคะ ซึ่งเราอะค่ะฟื้นใจเมืองมโนรมเนี่ยในหลากหลายมิตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการแสดงนะคะ อาหารพื้นถิ่นนะคะ รวมไปถึงอารยสถาปัตย์ต่างๆนะคะ จนนำไปบรรจุแล้วก็ก่อเกิดขับเคลื่อนไปเป็น cultural event หรือว่าเป็นในอีเวนต์วัฒนธรรมที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะในกิจกรรมฟื้นใจเมืองเนี่ยนะคะก็ เราจะมาในธีมนะคะของฟื้นใจเมืองมโนรม ซึ่งภายใต้ธีมนะคะฟื้นคืนภูมิบ้านนะคะขับขานภูมิเมืองนะคะมาลังมาเลืองมโนรมนะคะชมชื่นคุ้งสำเภาค่ะซึ่งก็ จะอยากเชิญชวนทุกๆท่านนะคะให้เข้ามาร่วมงานของเรานะคะในเร็วๆนี้นะคะก็รอติดตามนะคะ